พาพี่น้องมารับชมคลิปรถจกดินเนาะพี่น้อง อู้ สุดยอดเลย เบิ่งความเก่งของรถมือยักษ์เนาะ <laughs> ดู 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 ควัด ควัด ควัดดินใหญ่เลยพี่น้อง ดู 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 เขาควัดดินเนาะนะคะ ดู เขาสิจกได้แบบสะอาดแบบ อุ้ย ดู ดูเขาทำ ดูมือใหญ่ๆ เขานะ ดูเหล็กของเขาพี่น้อง ดูเหล็กของเขา เขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเนาะ ดู เขาทำอะไรเนาะนี่ ปลูกมันบ่ หรือสร้างบ้านใส่ก็ไม่รู้เนาะพี่น้อง ดูเขาทำ เวียงจนสะอาดไปเลย แป๊บเดียวเนาะ เวียงจนสะอาดแป๊บเดียว ดูเขาทำแป๊บเดียว เขาทำได้สะอาดมากเลยพี่น้องดู อุ๊ย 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 เคลื่อนมาแล้ว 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 อุ๊ย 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 เคลื่อนมาแล้วพี่น้อง ดู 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 รถบด บด อุ้ย เขาจะควักไปแล้ว จก ที่รกเขาจะได้หมดเลย ดู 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 ป่าหญ้าที่รกๆ เขาก็ทำได้นะพี่น้อง ดู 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 อุ๊ย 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 หมุนใหญ่เลย อุ๊ย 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 อึ๊บ โอ้ย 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 อุ๊ย อุ๊ย อึ๊บ เบิ่ง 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 สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง ดู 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 ดูความสุดยอดของเขานะคะ พี่น้อง เบิ่ง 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 พู้นนะ เก่งคัก เก่งคักเนาะ เจ้าเก่งคักเนาะ พู้นนะ โอ้โห ติดมือยักษ์ ติดมือยักษ์ หอม ลงมานั่งดีๆ ดู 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 อาด ปืด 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 พี่น้องดูเพลินๆ ดูเพลินๆ ดูเพลินๆ ดูความเก่งของเขานะคะ